ทำความสะอาด ปิดประตู ปัดฝุ่น เช็ดหน้าจอ สดชื่น เดี๋ยวก่อน นั่นมัน ไม่ได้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 ต้องเช็ดออก Away Team ทีมนักบินไม่ได้ไป เรียบร้อย คนทำความสะอาดไปแทน มาแล้ว ดาวอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห landing อย่างสวยงาม เอาละครับ นี่ก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Away Team Oxygen Not Included นะฮะ เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับของจักรวาลโอนินะครับ หรือ Oxygen Not Included นะฮะ ก็จะเป็นเกมที่มีมุมมองจากด้านข้างนะครับ แล้วก็เป็นการเอาชีวิตรอดนะฮะของเจ้าเลนนะฮะที่เป็นคนทำความสะอาดคนนี้นะฮะ อร่อยมาก ตัวเกมนั้นก็ยังคงมีความปวดหัวอยู่เช่นเคยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการทรัพยากรต่างๆนะฮะ หรือแม้แต่การจัดการหาออกซิเจนนั่นเองนะฮะ เพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไปได้ และเราเนี่ยยังสามารถสร้างฐานต้องดูแลทั้งระบบไฟฟ้านะฮะ ปลูกพืชเพื่อเอามาเป็นอาหารให้กับเรานั่นเองนะฮะ เรายังต้องจัดการเกี่ยวกับระบบอุณหภูมินะฮะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเผาบ้านของเราแบบนี้ <laughs> ก็ทำได้เช่นกันนะฮะ โอเค นี่คือเกม Away Team นะฮะ Oxygen Not Included นะครับ อย่าลืมไปกด wishlist กันไว้ด้วยนะครับ เกมนี้ออกเมื่อไหร่จะได้มาเล่นกันนะครับ